อันยองพี่น้อง ยายบอย อันยอง ฝากความคิดฮอดถึงอันคนทางบ้านหน่อยเร็ว <laughs> มันไกลบ่ได้ยินว่าซั่นละว่า พู้นหมอยา
ง่ายแล้วบัวบูก็ได้บ่
หลังจากเราหยุดไปสองวัน เราก็กลับมาพ่นยา ฮ้องแซ่น เฒ่าแก่ เฒ่าแก่ผีบ้า พู้นบรรยากาศหลังฝนตก <laughs> ข้างหลังก็สวนบักแอปเปิล โอ้ มุมนี้งามงามยายบอย บูอั่นพ่นยาไปก็สิได้ถิ้มเบิดแล้วล่ะ มันออกดอก พู้นหัวส่ำขาแล้ว
ไปลวกนะจ๊ะ
เก็บดอกมันไปโลด ยายไก่ก็เก็บเด้อ ดอกมันน่ะ นี่เบิ่งพู้นน่ะ หัวใหญ่แล้วพู้น พู้นน่ะ จักหน่อยก็มาหลกถิ้ม บ้านนี้เขาปลูกบ่ได้เก็บกินเดะ ปลูกถิ้ม <laughs> บ่ตาย้าน บ่แซ่บก็ถิ้มเด้อ
แต่มันงามบ่งามบ่ได้ที่
เออ
มันเห็นน่ะเก็บเอาไปเลย
ดอกมันน่ะบ่ คันมันออกดอกแล้วมันสิบ่แซ่บ เพราะปกติน่ะเขาสิบ่ให้มันออกดอก บรรยากาศ วันเสาร์วันอาทิตย์ฝนตกว่าซั้น
อื่นสิลวกมาสู่ตะย่านกิน
ยายไก่น่ะว่ามันแซ่บดีก็อาย่าเก็บเอาตอนนั้นแต่กินดอกมันน่ะ
ก็สิหวานคือดอกผักกาดนี่ล่ะ
เออ
มื้ออื่นสิลวกมาสู่กินครับผม
กล้องก็สั่น เทิงดึงสายยางเทิงถ่ายวิดีโอ พู้นต้นสนเทิง ฝนกำลังสิมาแล้ว เฒ่าแก่บอกว่า อั่น ฟ้าว ฟ้าวพ่นแล้วฟ้าวลงไปเด้อว่าซั้น สี่ถัง สี่ถังก็แม่นแหล้วเจ้าของได้ล้านหนึ่ง <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดเฮ้าตั่วหั้น ตาย้าน
แม่เนี่ย
มื้อเรามาก่อนฝนตกนี่ยังบ่ขึ้น ยังบ่ได้อยู่ มื้อนี้ได้สี่ สามสี่หลังแล้ว เขาเจ้าเหลียวเบิ่งเรา
เจ้าเฮ็ดงานอยู่
ฮะ
เจ้าเฮ็ดงานอยู่
บ่เฮ็ดยืนซุมกันอยู่ ซุมขี้คร้านล้วง <laughs> บ่มีอิหยัง อยู่กับหัวบูหัวกะหล่ำนี่ล่ะ พู้นรถอยู่ท้ายสวน โอ้ มุมนี้งามขนาด พู้น วิวหลักล้าน มาแต่ไสพ่อใหญ่ อากาศโคตรดีเลยมุมยายบอยยืน ได้หลายยอดแล้วบ่เธอ พู้นพู้นยอดหนึ่ง เอาบ่ทันดอก ฝากเจ้าวางเลยเด้อยายบัว ตาย้านมื่นขี้ตมแล้ว พี่ยอดหนึ่งพี่ยายบอย พี่พี่พี่ถืออันนี้ให้นำจักบาทแหน่
เดี๋ยวจะฟัง
นี่นี่ยอดหนึ่งเอาแหน่
ต้นมันแบบ
ใส่เบิ่งแหน่ดอกมันเป็นจั่งใด พู้นน่ะเห็นบ่
มันก็ดอกผักกาดอะนะ
เอาเธอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตาทักฝากแหน่ <laughs> ไปตั้งหลักก่อน โอ้โห มุมนี้สวยเลยเด้อ พู้น บ่ต้องไปภูทับเบิกยากยาก พู้นตรงนู้นไปสวนบักแอปเปิล ตรงนี้สวนโสม หาเก็บดอกผักกาดไปกิน มันอยู่ไสอีก มีอยู่ ฉันเห็นอยู่เมื่อกี้นี่เธอ ยาเรียกมาเจ็ดร้อยบ่แม่นหกเจ็ดร้อยเนี่ย มันเป็นดอกเขาสิได้ไถถิ้ม ต้องมาพ่นยา พ่นยาระงับบ่ให้มันเป็นดอก เพราะคันเป็นดอกแล้วมันขายบ่ได้เขาไถถิ้มอย่างเดียวจ้า
ไอ้มันเก่าๆเลยนะ
จักยาสูตรได้ติ จักยาสูตรได้ตัวใด
ไม่เก่งไปว่าหาได้
ของพ่อใหญ่เผิงบ่ทันได้จักรอบอยู่ เออ ยานี่พ่นซุอาทิตย์ พ่นจนฮอดมื้อเก็บ พ่นมื้อนี้มื้ออื่นก็เก็บ บ่มีแล้วล่ะเธอมันยังบ่ออก
อืม อืมบ่พูดอันนึงเลยบ่
พูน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 ยังบ่
ดอกตัง
หาเก็บดอก ความบอกว่าเราพ่นมันบ่คำจาติ คันเราย่างไปทางหลังเรือนไปยังสัวพะน่ะ เขาสิรู้นำเจ้าบ่ เออ
เมื่อวานตอนเราโทรบอกว่า
ยายบอยมาอันฝากก่อนนะเร็ว ก่อนขึ้นฮอดบ้านนะเร็ว
อยู่ในปั๊มน้ำมันเลี้ยวหนีเซ้ยมันนะโอ้ย ที่ข้าเอาขนมปังกับยายก๊อฟ
สิไปแล้วได้เร็วมาฝากนะ
หลายๆไปก็คือเต้นเลยเนาะ
ฝากก่อน
เออเป็นว่าก่อนนะแรง
ก่อนเอียงก็ได้ฝาก ที่ว่าเจ้าสิคอมเมนต์คนทางบ้าน มาพี่เร็วๆมันสิสุดแล้วนี่ ส่งเงินจากบาทว่าน
สามล้าน
ป๊าด <laughs>
ได้อยู่ดอกแปดหมื่นเดือนนี้ อืม
ส่งไปเฮ็ดหยัง
ส่งไปฝากใส่บัญชีไว้ซื่อๆนี่ล่ะบ่ได้เฮ็ดหยังหนี้ก็บ่มีพอบาท ให้คนยืมก็บ่ให้ยืม อย่ายากนำหลายไทบ้านนั่นเขาสิเฮ็ดงานอิหยังอิหยังจั่งใดก็ได้ เออ
สามสิบเจ็ดแล้วดะดี
เรตเงินสามสิบเจ็ดพู้
ล้านหนึ่งได้สองหมื่นเจ็ดอยู่เด้อเนาะ
ล้านหนึ่งได้สองหมื่นเจ็ด สามล้านก็สิบ่ได้อยู่บ่เจ็ดหมื่นกว่าแปดหมื่น
เออ พอได้แก่อยู่เนาะ
เออพอได้แก้
เฮ้อดึงหนึ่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 งซ้อน
ก็ล่ะ
มันของกันบ่
มันบ่ของมันหนักมันยาวแบบ
เอาบ่ต่อ
เออ ก็ล่ะเธอ หนักแล้วดิ
เอาไปแล้วบ๊ายบายอันยองนะ
ขึ้นมา โอ้โห หนักหนัก
ไปแล้วอันยอง